โอ้บ่ได้อันนี้เป็นได้นี่นะ มันก็หักเข้าเลย มันบดแน่นดี มันมากับสองข้าง
มันโดนเด้
น้ำตูน
น้ำโดนแล้วมันกัน
แปลว่าสุดก่อนหน้านี้เสียหลายก่อนเนาะ
ได้ครับ
โอ้มันเมื่อกี้เห็นแล้วคุณนะ
สับลงไปโอ้ย
ใส่ทอเพิ่มไหมติ
ครับ
เพิ่มอีกมาจากสองแถว
ไม่ได้หน่วย
มีสองแล้วบนเนี่ย
มี
สองแล้ว
เออ
สามก็พอเรา
เพิ่มอีกสองแถว1 2 3 4 5 6
น้ำมันก็ไหลลงฟังเหลือดีๆดีๆแต่ว่ามา เหมือน มาตก
โอ้ยมามันก็มาเต็มเอาพี่เนาะ เต็มเวิงนี่เนาะ
มันก็ได้ มันจะลุ้นขึ้นนี่คนถ้าไม่ถึงลุ้น
มันจะร่วมครับยังไง
โอ้บ่น่าเสี่ยง
จะเสี่ยงด้วยครับ
แม่น
ไม่คุกแต่ว่าผมว่าจะมาผมเนี่ยผม หน่อยคือ
เอา ไปรูปไว้โต๊ะ
อร่อย
พอ ก็ติด เดี๋ยวลอยใส่ไปเลย ลอยใส่พื้น
เออ
ไปเนี่ยตู้สวัสดีครับ
ไปเบิดเลยข้างทางอะ ว่าจังปัง
ยังจะเศร้าที่ โอ้
ท่านผมยังเพราะมันก็ไหลผมไหลแต่ว่ามันคนละหลัก วันนี้ขอรับครับนี่สิ
ข้ามยังได้ใหญ่บ่เนี่ย
ฮะ
เต้นข้ามยอดเลยตี
เอากระเต้นตัวบ่บินก็ห่อเอาตัว
เข้าทางเข้าทาง
โอ้ยทางว่าวเนาะ เป็นยังบอกขี้ดินมาใส่เอาเนี่ยนี่มาใส่เนี่ยเอานี่มาใส่มันก็บ่อยู่แล้วนี่
เอาก็ดิ่งที่ไหนใหญ่
คันเอาขี้ดินเหนียวมาใส่มันใครอยู่ดิ
อืม
เหนียวเคี้ยวยาก
ต้องเป็นขี้ดินเหนียวมันบ่
เออ อันนี้เอาขี้โพมาใส่มันอยู่เลย
มีมุ้งใดขี้ดินเหนียวอ่ะมุ้งจุกเลยอะยาย
โคนพุ่นน่ะ
หึ โอ้ผล
ขี้ดินโคนพุ่นน่ะมาใส่มัน้นะ
โอ
มีหม่องใดเพิ่นให้เนี่ย
เอาจากแล้ว
ตู้ โอ้ย
อืม
เดี๋ยวตู้มีหม่อง
มันมีแต่ขาเนาะ
นั่นละมุ้งอีห่าอันเอามาใส่ที่แล้วมันห่าบ่ได้อยู่เนี่ย ห่ามาแต่มุ้งเดชซะดิ
โอ้ยหาแนวหาแนว
เอามี แต่ขี้แห่
ขี้ดินโพนขี้ดินเหนียวเหนียวนะเนาะ
มาใส่นี่ล่ะมัน บ่มีหม่องได้หยังวะ
อันเนี้ยมันเอามาใส่ตะเคียมันก็บ่อยู่หรอกเนี่ย
ตัวเพิ่นว่า
อืม
อันเนี้ย
ครับ
แต่เก่ามันเป็นขี้ดินด้างอยู่เห็นบ่คุณ
อืม
ไม่ได้เอามาใส่2 ปี 3 ปีเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ขี้ดินโพเนี่ยพูดไปอยู่ให้พ่อใหญ่สิผลพูดนะเมื่อน่ะ
อืม
คันขี้ดินเนี่ยมันที่บ่เป็นให้
แม่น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 
มันนี่ยามาใส่เด้อมันสิขี้เหียนไม่ไงดาคักๆเพราะอะไรลุงให้นาไม่ใหญ่พูดนะ
หาขี้ดินเหนียวมาใส่ อืม อืม หาซอยได้เด้อขี้ดินเหนียวในมุ้งได้เขาให้
ขี้ดินเหนียวนะที่
อืม นี่หาโจกมาใส่เน้นคือเจ้าบ้านนะ
คันเอาขี้ดินเหนียวมาใส่มันที่ส่งไข่อยู่ดี
อืม
อันนี้อีหยังมึงเนี่ย
ได้บอกมีมุ้งไหนอยู่นี่บ่
เออบอกอยู่ฮะนะ
บอกกัน อืม
ต้องบอกมาให้บอกซ้ำๆนะ
เนาะ
อืม
พูดน้ำมันอยู่ไหนบุญ
ตกมาไม่ก็รวดทิ่มมาซะนี่แหละ
หน่วยยางไว้หน่วยเอาที่ไทยแล้วนอนกอดเมียผมบ่แล้วเด้
เดียดอายเถอะไอไข่วะติ
ไอ้กอดไปเนี่ย
อีตนสงสารเนี่ยไข่มามันติ